วันนี้เรามาส่งเป็ดที่อำเภอปรางค์กู่นะครับ เป็ดไข่สาว ซีพี ซุปเปอร์นะครับ คอกจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ นับว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างขายดีของเป็ด CP นะครับ ก็เหมือนกับยังไงอะ ช่วงนี้ไข่ขาดนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็เริ่ม ที่แบบ จะหันมาทำอาชีพเสริมปล่อยหนีได้กันเลยมั้งครับ ปล่อยหนีเล่นมั้งครับ เอาน้ำท่วมอีก น้ำท่วมคอก <laughs> ฟังเลยกันเลยครับ วิมันหนักเลยผมยกกันได้ สวยมากเลยนะครับ เจ้าไปขางคุณเจ้าเอาไปขางคุณเลย ยางออกมา ยางออกคุณนะยางออกคุณก็ได้ครับผม เยี่ยม ปล่อยนับเลย ครับนับเลย จับข้อแล้วก็โยนเลยก็ได้ครับ สวยปะสวยปะ นี่นะครับให้ดูนะครับ อันที่อยู่ข้างบนก็จะสวยนะครับส่วนอันที่อยู่ข้างล่างก็จะเปิดนิดหน่อย อ่ะเอานี้ก่อนมันต้องบริกรมลาย เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวให้FC หรือท่านที่เข้ามาได้ดูเรื่อยๆนะครับดึงขาดเลยป่ะครับ บ่ขาดบ่ บ่ขาดบ่ขาดเดี๋ยวนี้เราก็ได้ งานกันเลยครับ จับเลยสิเลย1 2แบบนี้ไหมแบบนี้เลย1 2 3 3แล้ว กำคอเลยมันจังปีกบ่หักขาบ่หักครับ4 5 6 7 8 9 10ครบ สวยป่ะพี่สวยป่ะ สวยยุ่นป่ะครับถูกใจอยู่เนาะ มาเจ้าลากกันนี่มาเลย เนี่ยเอานี่แล้วเจ้าไม่ได้ก้มไหล โอเค นี่นะครับ เป็นการว่า เรา ส่งของแล้วก็คู่ค้าพอใจในของของเราเราก็ดีใจนะครับเพราะว่า ลองดูออก ตัวนี้จะเปิดนิดนึงนะครับเป็ดมันเปียกมา3 4 5 6กองนี่12มั้ง7 8 9 10แม่นเนาะ12เนาะ กล้องนี่12นะครับ นี่นะฮะ ระวังหมามาไล่ด้วยครับมันจะตื่นดิสัตว์หมาอะไรอ่ะ กำคอเลยกำคอเลยครับ นั่นละความงานนั่นแหละนี่แหละนี่แหละนั่นละ2 4 6 8ถ้าเล่นน้ำหลายกับบอลีเลยครับมันจะจอย ครับผมเอาสังกะสีแอมแบบเนี้ยดีครับพอหมามันจะบ่เห็นหมา นี่นะครับ จะต่ำไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปขนมาอีกเที่ยวหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับท่านที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ที่สนใจเป็ดไข่ก็โทรเข้ามานะครับ 0872282121 นะครับ นี่นะครับ จับคอเลยครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ ถ้าเป็ดมาสวยแล้วมาดีก็ทำงานจบง่ายนะครับ โดยที่แบบ ไม่ต้องคุยกันมากนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ โครงสร้างดีนะครับเป็ด ผม มาหนีบทบ่ตกเนาะฝนเนาะ ที่หุ่นตกมากเลยครับ
นี่ฝนมาตกอยู่นี่จากไปตกอยู่ไปอำเภอ
ตก
บ้านนี่บ่ตก
ตกแห้งมาครับพี่
แห้งอยู่ อำเภอตกเนี่ย
เปียกเลยเหรอครับจนเปียกเลยเลย สวยๆนะครับโครงสร้างดีๆ หนักมือดีป่ะครับ มันจะตัวใหญ่ก็เป็ดไอ้กากีทั่วไปไหมครับ โครงสร้างมันจะใหญ่กว่า ดูนะครับ ตะกี้ครึมๆเหมือนฝนจะตกตอนนี้แดดออกแล้วครับ เดี๋ยวเราปล่อยเสร็จเราจะถามดูนะครับว่าลูกค้าถูกใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอยากให้ คนการันตีคือลูกค้าเองเลยนะไม่ใช่เราพูดอย่างเดียวนะครับอยากให้ฟังจากปากของลูกค้าเองนะครับ เป็นไงคนปล่อยตัวใหญ่ดีปะ
ไหนครับ
หนักดีปะ
นักอยู่ครับ
หนักยูนปะหนักมือดียูนปะ
ครับผม
วันนี้ถามเป็นไงถูกใจปะครับ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจยูนปะคิดว่านี่ตัวใหญ่ปะนี่ปะ
เรา บ่เคยเห็นเนาะ
อันนี้คือเป็ดสาวครับเป็ดสาวของ5 เดือนตัวงามดีป่ะครับ
งามดี
งามดีอยู่เนาะเอาเป็นว่าถูกใจอยู่เนาะครับ คือเป็ดซีพีที่ออกมาจะบ่มีตัวผู้แต่ว่าสัตว์ใดตัวผู้นี่ที่ว่าดีนะ
มีตัวผู้บ่เจ้าว่า
โพลูครับผมพอกับเจ้าจำเห็นตามคลิปยุ่มนะครับเจ้าหน้าที่ของซีพีจับเองไหมครับผมนี่อยากได้ตัวผู้
มีรุดมาอยู่หั่นแน่เลย
บ่รู้ครับเพราะว่าเขาทำลายหมดไหมครับ
อ๋อ
ก็คือตัวผู้ออกมานี่คือทำลายหมด
เขาบ่ให้มันแพร่พันธุ์
ครับผม ตอนผมเห็นอยากได้จะมีมากแห่งดีเลย
อันนี้ในพวกยังกับแค่นี้
แม่นครับเพราะว่าหลายๆคนก็อยากได้
ไข่แดงก็กิน
นี่นะครับเป็ดไข่สาว CP Super นะครับออกจากบริษัทโดยตรงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็
ที่ซูเปอร์
โทรมานะครับ 0872282121 มองนี้คือบ้านหยัง
บ้านโจด
บ้านโจด ตำบ
ตำบลสำโรงปราสาท
ตำบลสำโรงปราสาท
ลสำโรงอำเภ
อำเภอ
ปางกู
ปางกู
อปางกูสำโรงปราสาทบ่ครับ
สำโรงปราสาท
อ๋อ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆอำเภอปางกูนะครับก็ลองแวะมาดูนะครับนี่นะครับ อีกสักประมาณ3 อาทิตย์ก็จะเริ่มทยอยไข่นะครับก็จะเริ่มมีไข่ขายแต่ถ้าเกิดได้ผลผลิตดีก็คงจะสั่งเพิ่มแม่นว่าครับ
แม่นอยู่ทดลองเลย
<laughs> ผมขอเบอร์ไว้นะฮะเดี๋ยวมีคนอยากโทรมาเล่นน้ำมาเบิงเป็ดเบิงหยัง
093
033
093
093
357
357
2588
2588
พี่ปู
พี่ปูนะครับท่านใดที่สนใจก็ลองโทรพูดคุยหรือโทรเล่นกับพี่ปูดูก่อนนะครับ ที่อำเภอปรางค์กู่นะครับ อยู่บ่ไกลจากอำเภอปานไหนบ่ครับ
ไม่ไกล
อยู่ไม่ไกลจากอำเภอมากเท่าไหร่นะครับ ลองมาดูแล้วกันเนาะติดถนนเลยนะครับ ทางไปมาสะดวกสบาย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่าเห็นคำตอบรับจากลูกค้าว่าโอเค ผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่ามันทำงานง่าย ถ้าลูกค้าบอกว่าสวยผมก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าส่ายหน้านี้มันทำงานลำบากนะครับ คลิปผมนี่คือไม่มีตัดต่อนะครับ คือปล่อยสดอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าใครจะคอมเมนต์อะไรยังไง เราก็เอาเป็นไปตามจริง เราน้อมรับฟังความจริงอยู่แล้วนะครับ แต่ละคน ต้องมี
อย่าไปจากมันที่ร้านมัน
คำพูดที่ถูกใจและไม่ถูกใจนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ ทำงานจบสำเร็จไปรุ่ล่วงได้ด้วยดีนะครับ ท่านใดสนใจเป็ดก็โทรมา 0872282121 เดี๋ยว บริจาคเงินก่อนจักบาทเนาะพี่เนาะ
อืม จ้า
ครับผมคิด คือเอามาถึงแล้ว จะปล่อยของแล้ว เช็คของแล้วเนาะจังไรจ่ายเงินนะครับ นี่นะครับท่านใดที่สั่งของกับผมก็คือไม่คุยเรื่องเงินก่อนครับ เช็คของดูของก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องเงินเนาะพี่เนาะ โอเค ถูกใจอยู่เนาะ
จ้าถูกใจ
ครับผมโอเค คลิปนี้ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ